บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกโยนโอนไกว พริ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงผักขมสองพุ่ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตาม ย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองย่ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับรจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นยังไงกันบ้างคะล็อกดาวน์สิบสี่วันแล้วก็ช่วงนี้ก็ตรงกับเทศกาลเข้าพรรษาด้วยอยู่บ้านก็อย่าลืมเปิดชมคลิปของรจนาที่ดินสวยไปเพลินๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเช่นเคยค่ะวันนี้ดิฉันจะพามาชมบ้านสวนสวยๆบนเนื้อที่สองไร่สามงานสิบสี่ตารางวาซึ่งคลิปนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะบ้านหลังนี้นะคะบ้านเลขที่สองเก้าเก้าอยู่ในตำบลศรีสำราญอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงแค่ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองถนนหนทางก็ดีเดินทางก็ง่ายสะดวกสบายใช้เวลาเดินทางแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วหน้าบ้านนะคะก็ติดกับถนนคอนกรีตมีไฟฟ้ามีประปามีอินเทอร์เน็ตมีเพื่อนบ้านมากมายและที่ดินแปลงนี้นะคะน้ำไม่เคยท่วมเลยนะคะปีห้าสี่ก็ไม่เคยท่วมค่ะและที่สำคัญนะคะบรรยากาศเนี่ยสวยมากๆตัวบ้านก็สวยพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านก็ถึงมีถึงสองร้อยกว่าตารางเมตรถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
และนี่ก็คือถนนทางเข้าบ้านสวน เป็นถนนคอนกรีตความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตร อยู่ติดกับคลองส่งน้ำขนาดเล็กนะคะ ถนนคอนกรีตเนี่ยเราจะเลี้ยวเข้าซอยมาจากถนนลาดยางเนี่ยถนนใหญ่สักประมาณ แปดร้อย เมตร ผ่านชุมชนผ่านเพื่อนบ้าน และหน้าบ้านของเราเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต มีเพื่อนบ้านอยู่มากมายหลายหลังเลย แต่ว่าบ้านเรานะคะจะเป็นหลังสุดท้ายเนี่ยค่ะ และนี่ก็คือบ้านสวนสวยๆ เป็นลักษณะบ้านไม้สองชั้น บนเนื้อที่ สองไร่สามงาน สิบสี่ ตารางวา มีรั้วรอบขอบชิดที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ เป็นไงคะ บรรยากาศก็รู้สึกว่าโอ้โห เป็นธรรมชาติมากๆ ร่มรื่นนะคะ เย็นสบาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสวนก่อนนะคะ รายละเอียดของในแปลงที่ดินก่อน แล้วส่วนตัวบ้านเนี่ยดิฉันจะพาคุณผู้ชมเนี่ยย้อนกลับมาชมอีกรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะ พอเราเดินลงมานะคะ จากถนนคอนกรีตเนี่ย ขวาบ้านเนี่ยจะเป็นตัวบ้าน ขวามือเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวบ้าน ส่วนพอเราเดินตรงเข้ามาเนี่ย เราก็จะพบกับที่ดินถมแล้วเนี่ยนะคะ ถมเพิ่มออกไปจากตัวบ้านเนี่ยสักประมาณ ห้าสิบ ตารางวานะคะ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเราก็ติดกับคลองส่งน้ำขนาดเล็กด้วยเนี่ยนะคะ จะทำให้เห็นว่าในร่องสวนของเราเนี่ยมีน้ำอยู่เต็มเลย แล้วก็น้ำใสนะคะ แปลงนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีแน่นอน เพราะว่าน้ำเนี่ยเราจะได้มาจากเมืองกาญนะคะ มาจากเขื่อนท่าม่วงเมืองกาญ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของที่ดินที่ถมเพิ่มจากตัวบ้าน ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมจะปลูกอ่าโรงเรือนที่ใช้ในการเกษตร จะปลูกต้นไม้ หรือว่าจะปลูกบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆ เพิ่มอีกสักหลังนึงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครครอบครัวใหญ่ เนี่ยค่ะ และซ้ายมือเนี่ยนะคะ ซ้ายมือเนี่ยที่หันไปทางทิศเหนือเนี่ย ซึ่งจะอยู่ตรงขวามือของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีสระน้ำขนาดเล็ก ความกว้างสักประมาณ อ่า สิบคูณสิบ ความลึกอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรเนี่ยถือว่าลูกไม่ใหญ่นะคะ ตรงนี้คุณผู้ชมจะทำศาลาริมน้ำก็ยังได้นะคะ ก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะคะ นั่งเล่นยามเย็นหรือว่าเนี่ยค่ะ จะทำเป็นที่สังสรรค์ก็ได้นะคะ ศาลาริมน้ำ และนี่ก็คือแปลงที่ดินนะคะ ที่ตักร่องสวนเรียบร้อยแล้วสวยงามนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ความกว้างของที่ที่ดินร่องสวนตรงนี้ เจ้าของที่ดินเนี่ยตักเป็นทั้งหมด สาม ร่องนะคะ แต่ละร่องเนี่ยจะปลูกต้นไม้ไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะ ขวามือสุดแนวคันดินเนี่ยก็คือขอบเขตแทน อ่า ขอบเขตของที่ดินของเรา เนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ร่องสวน และร่องน้ำเนี่ยความกว้างอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบ เนี่ยนะคะ ก็ขวามือสุดเนี่ยจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะคะ ส่วนร่องกลางเนี่ยก็จะเป็นมะม่วง มีทั้งเขียวเสวย น้ำดอกไม้ มะม่วงแก้วขมิ้น ส่วนด้านซ้ายมือสุดนะคะ ร่องสวนเนี่ยจะเป็น อ่า ขนุนนะคะ แต่ก็ยังมีพื้นที่ว่างเนี่ยเว้นไว้เผื่อคุณผู้ชมท่านใดจะมาปลูกมะยงชิด มาปลูก อ่า ลำไย มาปลูกส้มโอ หรือว่าใครจะทดลองมาลองปลูกทุเรียนดูก็ยังได้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้คือเจ้าของบ้านเขาเว้นไว้ให้หนึ่งร่อง เนี่ยค่ะ และนี่ก็คือนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านไม้สองชั้นบนบ้านสวนที่อยู่ในชุมชนนะคะ ที่ดิฉันจะพามาชมในวันนี้นั่นเอง เนี่ยค่ะ มองตรงออกไปเนี่ยก็จะเห็นถนนทางเข้านะคะ เนี่ยค่ะ เป็นถนนคอนกรีต เนี่ยนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชน รับประกันนะคะ ไม่เหงาแน่นอน ส่วนใต้ถุนบ้านเนี่ยนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยก็เทพื้นนะคะ เป็นพื้นปูนเทไว้เรียบร้อยเลย ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ความสูงจากพื้นเนี่ยถึงเพดานนะคะ ถึงเพดานไม้ด้านบนเนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง เมตร เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะคะ ดิฉันยืนเข้าไปเนี่ยก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ นี่ถ้ามีเปลยวนมาปลูกสักอันนะคะ โอ้โห นอนกลางวันนี่คงฝันดีแน่นอน ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ เนี่ยตั้งแต่รีวิวมานะคะ ไม่มีบ้านหลังไหนเลยนะคะ ที่ดิฉันรีวิวแล้วรู้สึก <tsk> หื ม ได้กลิ่นไอของความเป็นไทย ได้กลิ่นไอแบบย้อนยุค รู้สึกถึงชีวิตในวัยเด็กอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยหลังนี้ เดี๋ยวจะพาขึ้นบันไดไปนะคะ เนี่ยเป็นบันไดไม้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมชั้นสองของตัวบ้าน ด้านล่างเนี่ยนะคะ พื้นที่ยังว่างอีกเยอะเลยนะคะ จะกั้นห้องนอนด้านล่างอีกสัก อีกสักห้องหนึ่งก็ยังได้ เนี่ยค่ะ มองนะคะ มองตรงออกไปเนี่ย เราก็จะเห็นร่องสวน เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย หน้าบ้านของเราเนี่ยจะหันไปทางทิศเหนือนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมงคลนะคะ เป็นอีกหนึ่งทิศมงคลนะคะ ที่ อ่า นิยมปลูกกันนะคะ ไม่เหนือก็ใต้ เนี่ยพอเดินขึ้นบันไดมาเราก็จะเจอเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ ระเบียง เนี่ยค่ะ ความกว้างประมาณ สามคูณหก เมตร เนี่ยค่ะ ถ้าเราตั้งโต๊ะสักชุดหนึ่งนะคะ เช้าๆก็ทานกาแฟได้เลย เนี่ยค่ะ นี่ก็จะมีระเบียงนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าของตัวบ้านทั้งหมด พอเราเดินเข้ามาในบ้านเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องรับแขก ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามคูณสาม เมตร เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ และส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะมีห้องโถงโล่งขนาดกว้างนะคะ เนี่ยค่ะ จะกั้นห้องเพิ่มอีกก็ยังได้อีกนะคะ บริเวณตรงนี้ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก หกคูณหก เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม กระดานนี่แผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นเจ้าของบ้านบอกว่าจะเป็นไม้แดง ไม้ประดู่ เป็นไม้เก่าทั้งหมดเลยค่ะ รับประกันว่าไม่มีหด ไม่มีแบบปลวกนี่ยังไม่กินเลยนะคะ ไม่กล้ากินค่ะ เพราะไม้เก่ามาก เนี่ยถือว่าแบบ โอ้โห สุดๆนะคะหลังนี้ และนี่ก็คือห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี่ก็อยู่ฝั่งตะวันออกเหมือนกันเนี่ยค่ะ เปิดหน้าต่างออกไปเนี่ยเราก็จะเห็น อ่า เป็นแปลงสวน เป็นร่องสวนของเราเนี่ยนะคะ ก็ได้บรรยากาศยามเช้าด้วย เนี่ยค่ะ ต้นไม้นี่ปลูกมาได้สักประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ถ้าจะให้แบบว่าเขียวเลยดูสวยเลยเนี่ย น่าจะใช้เวลาสักประมาณ อ่า ปีกว่าๆถึงสองปีนะคะ ถ้าได้รับการดูแลดีๆ เนี่ยค่ะ ถ้าใครที่ชอบแบบบ้านไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ดิฉันแนะนำหลังนี้เลย หรือใครที่ยังไม่เคยลองอยู่บ้านไม้ก็ลองมาอยู่ได้นะคะ ในช่วงแบบโควิดแบบเนี้ย ลองมาหากิจกรรมทำ พาลูกๆมาทำสวน มาอยู่แบบ อ่า อยู่กับดินนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ก็ ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ คลายเครียดด้วยค่ะ และนี่ก็คือนะคะ ส่วนนี้ก็คือห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามคูณหก เมตร เนี่ยค่ะ เจ้าของบ้านเขาก็ต่อแบบก๊อกน้ำท่อน้ำทิ้งอะไรไว้ให้เรียบร้อยเลย เนี่ยนะคะ ห้องครัวของเราเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ เนี่ยค่ะ ลองดู นี่พอมองหน้าต่างครัวออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศแบบเป็นวิวทุ่งนานะคะ สีเขียวๆนี่ก็ลมพัดเย็นสบายเลย เนี่ยค่ะ มองออกไปก็จะเห็นถนนทางเข้าบ้านเห็นเพื่อนบ้านนะคะ แอบส่องเพื่อนบ้านได้เลยนะคะ มุมนี้ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเป็นไงคะ โทนสีก็แบบสบายตานะคะ เป็นสีครีมอ่อนๆ สีส้มอ่อนๆ แล้วก็สีเนี่ยตัดขอบด้วยสีโอ๊กนะคะ ก็ได้รู้สึกถึงความ ความเป็นไม้เข้าไปอีก เนี่ยค่ะ ตีฝ้าเรียบร้อยนะคะ หลังนี้นะคะ ไฟฟ้าประปามีแล้วนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยจะเข้ามาอยู่เนี่ยก็สามารถเข้ามาอยู่ได้เลย เดี๋ยวจะลองให้ชมดูรายละเอียดของห้องน้ำเนี่ยค่ะ ห้องน้ำก็เป็นโทนสีเหลืองอ่อนๆนะคะ มีอ่างล้างมือ เนี่ยนะคะ มีช่องกัน มีช่องแสงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เทพื้นปูกระเบื้องเรียบร้อยเลยนะคะ คุณผู้ชม สะอาดสะอ้าน ความกว้างของห้องน้ำก็อยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบคูณสามเมตร ก็ถือว่ากว้างนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ให้รีบโทรมาเลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า ห้า บ้านพร้อมสวนบรรยากาศแบบนี้ สไตล์แบบนี้ ราคาแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันต้องฝากขอบคุณนะคะ ทุกยอดไลค์ ทุกชุดยอดแชร์ แล้วก็ทุกๆยอดการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์ และอยากจะขอให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายให้ดี รีบๆไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองให้มากที่สุดนะคะ และดิฉันหวังว่านะคะ ดิฉันก็คงจะได้พบกับคุณผู้ชมเร็วๆนี้ เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมคะ ฝากบ้านสวนสวยๆหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเราคงจะได้พบกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ